ตอนนี้ครับเราอยู่ในบรรยากาศของงาน Silicon Valley International Invention Festival ในปี 2025 นะครับที่ซานฟรานซิสโกครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ได้เข้ามาร่วมในการประกวดครั้งนี้ด้วยครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ
อาจารย์แนะนำตัวหน่อยครับอาจารย์มาจากมหาวิทยาลัยไหนครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรดุสิตอธินิวัฒน์นะครับ จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
ผลงานที่เข้าร่วมในการประกวดครั้งนี้คืออะไรครับอาจารย์
ครับสำหรับผลงานในวันนี้นะครับ ก็นำมา ประกวดนะครับ คือเรื่องของอุปกรณ์นะครับ วินิจฉัยพกพานะครับ สำหรับนะครับ วินิจฉัยโรคพืชนะครับ แบบพกพาครับผม
ครับผมวิธีการของเขาในการทำงานคือยังไงครับ
ครับวิธีการของเขานะครับ เราจะมีโปรแกรมเฉพาะให้นะครับ แล้วก็ ผู้ใช้งานนะครับสามารถหาซื้อเครื่องสแกนเนอร์นะครับสำหรับใช้ในการถ่ายภาพนะครับใบไม้นะครับ หรือโรคพืชที่ท่านสงสัยว่าเป็นโรคอะไรนะครับ
ครับ
แค่นั้นเองครับ จากนั้นก็ส่งภาพนี้ครับจากเครื่องสแกนเนี่ยเข้าสู่โปรแกรมของเรา ซึ่งใช้โปรแกรม Python นะครับในการเขียน
ครับ
นะครับ จากนั้นนะครับโปรแกรมนี้ก็จะวิเคราะห์ออกมาวินิจฉัยออกมาให้ผู้ใช้งานเนี่ยทราบว่าโรคของเราเนี่ยเป็นโรคอะไรนะครับยกตัวอย่างเช่นโรคข้าวนะครับโรคของไม้ดอกไม้ประดับนะครับโรคของพืชผัก
ครับ ครับ
และที่สำคัญนะครับ โปรแกรมของเราสามารถจำแนกหลาย ๆ โรคได้ในใบเดียวกันด้วย
อันนี้ก็จะเหมาะกับใครบ้างครับสำหรับในนวัตกรรมตัวนี้ครับอาจารย์
ครับผมสำหรับนวัตกรรมตัวนี้นะครับ คนแรกเลยที่เหมาะสมนะครับ คือนักเรียนนักศึกษาครับ
ครับ
ในขั้นต้นเนี่ยที่ฝึกในการวินิจฉัยโรคเนี่ยนะครับ เราสามารถใช้โปรแกรมนี้ในการช่วยฝึกปรือนะครับ ความแม่นยำของการวินิจฉัยโรคของนักเรียนนักศึกษาได้นะครับ บุคคลกลุ่มที่ 2 ที่สามารถนำไปใช้ได้ก็คือกลุ่ม Young Smart Farmer
ครับ
นะครับเกษตรกรรุ่นใหม่ที่มีความสนใจในเรื่องของการเกษตรนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้จบเกษตรมานะครับ แต่ว่าสามารถหาองค์ความรู้นะครับในเรื่องของ นวัตกรรมต่างๆนำไปใช้ในเรื่องของการทำการเกษตรได้นะครับ
ครับ
เกษตรกรเหล่านี้นะครับก็จะสามารถที่จะรู้ว่าต้นไม้ของเราเนี่ยเป็นโรคอะไร แล้วก็ มีโปรแกรมการจัดการโรคอย่างไรได้บ้างนะครับ
แสดงว่าใช้งานได้ง่ายเข้าถึงได้คือบางทีเจอใบไม้ใบหนึ่งเนี่ยมันมีโรคหลายๆอย่างและมันอาจจะมีลักษณะที่เหมือนกัน
ใช่ ครับ ใช่ครับ ใช่
การที่ใช้เครื่องในการสแกนเข้าไปแล้วก็ทำนายออกมาเนี่ยก็จะเป็นความแม่นยำด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทั้งหมดเนี่ยมีประมาณกี่ตัวอย่างของกลุ่มโรคอะครับอาจารย์
ครับกลุ่มโรคตอนนี้นะครับก็จะมีกลุ่มของโรคข้าวนะครับที่มีประมาณ10โรคนะครับโรคของกุหลาบก็เกือบ10เหมือนกันนะครับโรคของพืชผักอาจจะน้อยหน่อยประมาณ5โรค
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ในอนาคตเรามีการต่อยอดสำหรับนวัตกรรมนี้ยังไงบ้างไหมครับ
ในอนาคตนะครับก็จะขยายกลุ่ม พืช
อืม
นะครับพืชเศรษฐกิจไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ผลเป็นทุเรียนเป็นกล้วยนะครับ เป็นมะม่วงนะครับใดๆก็ได้หมดเลยครับ โรคที่ใบ เราสามารถจัดการได้หมดนะครับ อันนี้คือแนวทางการขยายผลของเราครับ
ครับก็ถือว่าน่าสนใจมากๆที่ช่วยในการต่อยอดว่าจะเป็นของภาคการศึกษาเอง
ครับผม
นักวิจัยเองแล้วก็นำไปต่อยอดในด้านของภาคการเกษตรของประเทศไทยด้วยนี่แหละครับก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่เข้าร่วมในการประกวดครั้งนี้ก็ขอให้ได้รับรางวัลจากประเทศไทยด้วยนะครับอาจารย์ครับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับ